รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน บริษัท ทีพีไอ จำกัด มหาชน ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญานะคะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในช่วงนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องเมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดค่ะและในช่วงนี้นะคะมุกคิดว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยจะมีคำแนะนำและแง่คิดดีๆหลากหลายข้อเลยค่ะในการที่เราจะสามารถสร้างสติในทุกๆวันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะและในช่วงสนทนาธรรมในช่วงนี้นะคะอีกเช่นเคยค่ะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะจากพระเดชพระคุณท่านพระราชยานกวีหรือท่านปิยโสพลมาให้สติปัญญาและความรู้กับเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าคะในช่วงสนทนาธรรมในช่วงนี้มีชื่อว่าสติมาปัญญาเกิดเจ้าค่ะเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะว่าเราควรมีสติก่อนหรือเราควรมีปัญญาก่อนหรือว่าเราถ้าเรามีปัญญามากขึ้นเราจะมีสติมากขึ้นหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อืม อืม ใช่ มี คนขับรถคนหนึ่งเขาก็ พาหลวงพ่อขับรถกลับไปที่บ้าน แล้วก็ไปทำความสะอาด พอทำความสะอาดปั๊บ ก็อะไรที่ควรเผาก็เผา <laughs> ช่วยกันขนขยะต่างๆไปเผา เขาก็มีถังแดงเผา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  ปรากฏว่า ระหว่างนั้นน่ะถังแดงมันอยู่ใกล้รถก็เลยไปถอยรถออกไปแล้วก็มาขนของ สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือว่า เขาขนของแล้วก็โยนขยะเข้าไปในกองไฟเนี่ยได้โยนพวงกุญแจเข้าไปด้วย <laughs> พวงกุญแจรถ นั่นคืออะไรคือ สติไม่มาปัญญาไม่เกิด ในที่สุดรถก็ย้ายไม่ได้ขับไม่ได้เพราะว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองโยนกุญแจเข้าไปหากันอุตลุดเลย แต่สุดท้ายพลิกแผ่นดินหาปรากฏว่าเจอ พวงกุญแจ ตอนไหนรู้ไหมตอนที่ ให้ไปนั่งสมาธินิ่งๆไปไหว้พระนั่งสมาธินิ่งๆคิดให้ดีว่า ตกลงมันยังไงเขานั่งสมาธินิ่งๆปรากฏว่าสติกลับมานะเขานึกได้ว่าอ๋อผมโยน เข้าไปกับ ขยะ ลงไปในถังแดงกองเพลิงเลยครับ หาไม่เจอแล้ว โนนแหละ ดับไฟตื่นเช้าขึ้นมาหาเจอ นี่ หลายครั้งที่เรา เสียสติ สติ เราเสียสตังค์ เราเสีย ความมั่นใจนะบางทีเนี่ย อุบัติเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากการเสียสตินะแล้วได้มาจากการ มี สติ สติปัญญาเลยเป็นภาษาที่เราพูดกัน แล้วพ่อก็คิดว่า ทุกคนคงจะเข้าใจดีว่า เรื่องของสติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเช่นถ้าเราขาดสติ เราไปดื่มเหล้าเอาคนดีๆนี่แหละดื่มเหล้าเมาขาดสติ เกิดอะไรขึ้น ทะเลาะเบาะแว้งฆ่ากันตายหรือกลับบ้านไม่ถูกหรือเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางนี่เห็นไหมคิดอะไรไม่ออก เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติเวลาที่เราจะพูดออกไปสื่อสารออกไปเกิดเรื่องจนได้ เพราะว่าขาดสติในการพูดในการรักษาคำพูด เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าสังคมของเราเวลานี้เป็นสังคมที่ พูดกันด้วย สติ น้อยเกินไป เมื่อมีสติน้อย ในการพูดเนี่ย ปัญหามันก็เกิด ไม่มีสติก็เกิดปัญหามีสติจึงเกิดปัญญา ปัญญากับปัญหาเนี่ยมันเป็นของ เหรียญคนละด้านพลิกกันนิดเดียวเอง เมื่อ เช้านี้ก็ได้ข่าวว่ามีรถ ของดร.คนหนึ่ง ขับไป ตกน้ำ ตกคู คนก็ช่วยเอาคนขับรถเนี่ยเจ้าของรถขึ้นมารอด ระหว่างนั้นรถก็จมลงไปเรื่อยเราจมลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าขาดสติในการขับรถ ปัญหาก็เลยเกิดขึ้น
ค่ะแล้วสำหรับการสร้างสติง่ายๆระหว่างวันเนี่ยท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำ กับคุณผู้ชมอย่างไรบ้างเจ้าคะ
สติระหว่างวันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะระหว่าง ที่เราทำงานหนักๆบางครั้งบางทีเนี่ยต้องคุย หลวงพ่อไปเห็นคนที่เขา รับโทรศัพท์ ให้คนคอมเพลนเรื่องต่างๆบ่น ปัญหานั่นปัญหานี่ที่บริษัท โทรศัพท์นี่แหละ ก็ไปนั่งฟังโอ้โหมีเป็นร้อยสายเลยนะแต่ละสายไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะ รับฟัง ถามว่า รักษาอารมณ์ยังไงเพราะบางคนก็ โอ้โหพูดจาเสียหาย เขาบอกว่าต้องมีสติมากๆเลยท่าน เขาเรียกว่าสติระหว่างวรรค ไม่ใช่ระหว่างวันนะ พอเราพูดปั๊บเขา สวนกลับมาเราพูดต่อสวนกลับไปกลับมาเนี่ย มันเป็นสติระหว่างคำพูดคนสองคนระหว่างอารมณ์เลยนะ ฉะนั้นที่ น้องไข่มุกถามว่าระหว่างวันเนี่ยอาจจะช้าไปนะ
ค่ะ
<laughs> ระหว่างวินาทีดีกว่า
ค่ะ
ระหว่างนาที ระหว่างคำสนทนาสติเนี่ยมันจะมาอย่างไรมันจะเกิดอย่างไร เพราะฉะนั้นต้องหายใจลึกๆต้องคุยกันดีๆต้องตั้งใจฟังทั้งสองฝ่าย เราจะไปเห็นคน สนทนากันแล้วก็โต้เถียงกันในรายการวิทยุในการโทรทัศน์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าสติไม่พอพอสติไม่พอเนี่ย คำหยาบมันก็จะออกมาอารมณ์มันจะออกมา สติตัวนี้มันจะยับยั้งอารมณ์ เวลาที่สนทนากัน คนหนึ่งเห็นด้วยคนหนึ่งไม่เห็นด้วยคนหนึ่งเห็นด้วย มันก็จะแย้งกันไปแย้งกันมาแล้วก็แย่งกัน วิธีเจริญสติ ระหว่างวันระหว่าง เวลาที่เรา มีปัญหานี่ก็คือเราต้องมีเวลาสงบเช่นนั่งนิ่งๆสักนิดหนึ่ง ใคร่ครวญสิ่งต่างๆใช้ลมหายใจเป็นตัวสะกด ลมหายใจลึกยาวเนี่ยมันจะเป็นตัวสะกดสติปัญญา เพราะส่วนใหญ่แล้วสติปัญญาเนี่ยมันจะเกิดก็ต่อเมื่อ ออกซิเจนในร่างกาย มันหมุนเวียนดี ออกซิเจนในร่างกายคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายถ้าอันไหนมากสิ่งนั้น เนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาต่อคน เช่นถ้าเครียดมากๆภาษาก็ไม่ค่อยจะดีอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนั่นแสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในร่างกายมาก แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเราดีจิตใจของเรา อารมณ์ของเราดีนะแสดงว่า ออกซิเจนในร่างกายเรามาก ถามว่าอะไรมากอะไรน้อยเนี่ยทำยังไง หายใจไง ถ้าหายใจลึกๆยาวๆเนี่ย ลึกๆยาวๆตลอดเวลาเรื่อยๆคิดได้หายใจเรื่อยๆบางคนเนี่ยหยุดหายใจนะลืมหายใจมัวแต่จิ้มมัวแต่คุยมัวแต่ทำนั่นทำนี่ในที่สุดลืมหายใจ หรือหายใจสั้นอันนี้จะมีปัญหาต่อระบบความคิด ระบบความคิดเนี่ยสำคัญมากๆเลย ฉะนั้น การที่จะสร้างสติระหว่างวันก็ดีระหว่างบทสนทนาก็ดีจึงถือว่ามีความสำคัญมากอย่าลืมลมหายใจกันแล้วกัน
ค่ะมุกคิดว่าเรื่องของสติเนี่ยเราได้ยินอยู่เสมอและเราได้รับการแนะนำที่ดีอยู่เสมอแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยเจ้าค่ะไม่งั้น มุกคิดว่ามันถึงยังที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออุบัติเหตุในเมืองไทยใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยท่านเจ้าคุณแนะนำนอกเหนือจากลมหายใจแล้วเนี่ยท่านเจ้าคุณมี เคล็ดอะไรอีกไหมคะว่าเพราะว่ามุกคิดว่าเวลาคนไม่มีสติแล้วเนี่ยระหว่างที่ไม่มีสติเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาไม่มีสติพอรู้อีกทีก็คือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไปแล้ว ถึงระลึกได้อ๋อสติ
บางคน
ของเราเนี่ยมัน
ใช่ฮะบางคนฆ่าตัวตายก็มี
ไม่อยู่แล้ว
ฆ่าเพื่อนตายก็มี เพราะขาดสติเนี่ยนะเปี้ยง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 ถ้าเรารู้ว่า สติเราไม่ดีนะอย่าเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ใกล้ตัว อันนี้ก็ปลอดภัย ระยะหนึ่งละ ระดับหนึ่งละบางคนเนี่ย ขี้โมโหชอบประทุษร้าย ขาดสติแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกที อันนี้ก็ ต้องระวัง หรือบางทีเนี่ยขับรถอุบัติเหตุจากรถเนี่ยเยอะมาก ที่ทำให้เกิด อุบัติเหตุเพศภัยถึงขนาดเอาชีวิตนะ มีบางคนเนี่ยขับรถไปชนตำรวจตาย อ้าวเจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องเลยไปต่อเลยขับรถไปชนเด็กตายขับรถไปชนวัวตาย นี่เรื่องของขาดสติทั้งสิ้นเลย มันผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ย เราจะทำอย่างไร
ค่ะ
ไอ้นี่แค่เครื่องยนต์กลไกนะ
ค่ะ
แต่นี่นะ ปากของเราเนี่ย ที่เราพูดออกไปแล้วส่งเข้าไปใน เว็บไซต์ส่งเข้าไปใน Facebook YouTube แล้วไปด่าคนต่อคนฟังก็ด่ากันต่อด่ากันไปด่ากันมา จนกระทั่งขาดสติทั้งสองฝ่ายเกิดโกลาหลขึ้นมาบ้านเมืองสับสน ตัวนี้ก็สำคัญนะ ปากเนี่ยสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้ว่าโอ้ยถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บนี่หูเราอยากฟัง คนด่าคนเนี่ยหูมันก็อยากฟังตามันก็อยากดูนะ สติก็ต้องระวังอ๋ออย่าฟังนะอย่าดูนะแล้วอย่าพูดนะ อย่ากินนะ สติกับการกินเนี่ยมันก็สำคัญนะ สติการดูการฟังการพูดการกิน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นอกเหนือจากว่าเราขับรถเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์อยู่ใกล้ตัวบางทีประทุษร้ายคนได้ อันนี้ก็ต้องระวัง ต้องรู้จักตัวเอง
คือ มุกอยากถามท่านเจ้าคุณว่าเวลาเรารู้ว่าเราขุ่นมัว เราโกรธเรา หงุดหงิดถ้าสติบอกเราว่าเราเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย เราควรจะ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า divert attention นะคะคือเบี่ยงเบนความสนใจไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นอะไรบ้างค่ะแบบที่ทำให้เราไม่ได้อยู่กับความขุ่นมัวความโกรธกับความ
ใช่ฮะ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนอารมณ์เขาจึงมีงานอดิเรกบางคนเนี่ย โกรธจัดเขาให้ทำอะไรรู้ไหม ให้นั่งนับเลข ให้นั่งนับหยดน้ำบางคนขี้โกรธรอไม่ได้เขาให้ทำอะไรรู้ไหม ให้ต้มน้ำเสร็จแล้วให้จับที่กาต้มน้ำ โอ้โหกว่าจะเดือดนี่ ใจมันจะขาดนะ หรือบางทีก็ให้ทำอะไรช้าๆเดินช้าๆกินช้าๆ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ความช้าเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ จะให้เกิดสตินะ จิต
อืม
มันจิตเนี่ย มันเหมือนกับว่า ม้า
ค่ะ
ความเร็วของมันนี่โอ้โหมันพร้อมเลย แล้วมันได้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยโอ้โหเหมือนกับ ได้พลังงานพิเศษเลยนะ เราคุมไม่ได้จิตเนี่ยจิตมันเร็วกว่าเครื่องบินเครื่องยนต์กลไกทุกอย่าง ถ้าจิตไม่มีสติ นะ ปัญหาของมันจะเกิดขึ้นมากมายก่ายกองเลย เตลิดเปิดเปิงไปจนกระทั่งเข้าไม่ได้ เข้าประตูบ้านไม่ได้ ไม่รู้จะเข้าประตูใครเข้าไม่ได้ มันจะพองมันจะใหญ่ คนมีอำนาจก็จะบ้าอำนาจคนมีเกียรติก็จะบ้าเกียรติคนมีทรัพย์ก็จะบ้าทรัพย์ เพราะว่าสิ่งที่ตามมาก็คือความหลง มันจะลุ่มหลงในสิ่งเหล่านั้นถ้าขาดสตินะ
ค่ะ เจ้าค่ะ อืม ฉะนั้นท่านเจ้าคุณแนะนำให้ทำอะไรช้าๆใช่ไหมคะแล้วก็เอาอารมณ์ ที่เรามีเนี่ยที่ขุ่นมัวเนี่ยคือให้เราไปทำอย่างอื่นที่เป็นงานอดิเรกที่ทำให้เราสบายใจ
ใช่
ของคุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ชมก็ต้องคิดนะคะว่าอะไรที่ทำให้เราสบายใจสำหรับไข่มุกเองเนี่ย ก็เป็นการเปิดเพลงที่ หรือว่าเปิดบทสวดหรือว่าเปิดเป็นเพลงที่เป็น vibration ที่เป็น positive อันนี้ก็ทำให้เราสามารถเบิกบานใจได้นะคะ แล้วสำหรับใครที่สนใจในการฝึกสติ ทาง wat praram9 มีคอร์สพิเศษใช่ไหมเจ้าคะ
ฝึกสติมีคอร์สพิเศษสำหรับเด็กๆ Format จิต
ชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
Delete อารมณ์
ให้อยากจะให้ท่านเจ้าคุณ พูดคร่าวๆว่า คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเข้าคอร์สนี้จะได้อะไรกลับบ้านบ้างเจ้าคะ
ก็สิ่งแรกที่เราให้ก็คือว่าเราให้ ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ พอมาถึงปั๊บเนี่ยอิริยาบถที่จะมีก็คือว่า เดินนอนนั่งฟังสวด
ค่ะ
เดินนอนนั่งฟังสวดเนี่ยจะทำให้คนที่ไม่เคยนอนหลับจะได้หลับบางทีก็มีคริสตัลโบ
อืมเจ้าค่ะ
ให้หรือบางทีก็มีดนตรีให้หลายต่อหลายคนเลยนะ ที่มาแล้วนอนไม่หลับเนี่ยนะมาถึงนี่หลับเป็นตายเลย
ค่ะ
บอกขอบคุณมากแค่นอนหลับนี่ผมไม่ต้องได้ธรรมะอะไรละครับ
<laughs>
โยมไม่ต้องได้ธรรมะอะไรแค่นอนหลับโยมก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
สบายใจไง ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนะมาถึงเราก็เดินนอนนั่งฟังสวดสลับอิริยาบถให้เขาปรับเปลี่ยนต่อมาก็คือให้คิดในเชิงบวก
ค่ะ
อะไรก็ตาม ความคิดของมนุษย์ในห้ามไม่ได้แต่เราไม่ให้พูดไม่ ให้ปิดวาจา การปิดวาจาเนี่ยช่วยได้เยอะ
เจ้าค่ะ
ก็จะทำให้คนหนึ่ง ไม่มีโทรศัพท์มือถือติดตัวไม่มีการพูดคุยกันไม่ต้องถามว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
ไม่ฟุ้งใช่ไหมคะ
ไม่ฟุ้งไม่ส่งออกไม่ส่งรูปว่าฉันบวชแล้วนะ <laughs> มาถือศีล ส่งไปอวดคนนั้นอวดคนนี้ไม่ต้องไม่มีการสร้างภาพพวกนี้และไม่มีการอยากจะไปรู้เรื่องของคนอื่น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อันนี้ก็ตัดกิเลสได้ไปเยอะเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ตัดกิเลสไปเยอะเลย ข้อสำคัญที่สุดก็คือ
เจ้าค่ะ
ให้รู้จัก ว่าสารส้ม ที่จะทำให้อารมณ์ของเรามันตกตะกอนเนี่ยคืออะไร
เจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็พยายามให้สวดมนต์เป็นนะทำอะไรช้าๆแล้วคิดในเชิงบวกว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเขาก็มีความทุกข์ไม่น้อยไปกว่าเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่าไปอิจฉาเขาเลยอย่าไปประทุษร้ายใครเขาเลย
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ความคิด มโนทุจริตความคิดในทางใจของเราเนี่ยที่จะไปเอาเปรียบคนอื่นเนี่ย เราเผาตัวเองก่อนแล้วจึง
ใช่ค่ะ
คิดจะไปเอาเปรียบไปเผาคนอื่น
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปคิดหรอกพอแล้ว
เจ้าค่ะ
สติมันก็จะกลับมาพอคิดอะไรที่เป็นเชิงบวกมากๆเข้าเนี่ยนะ สติมันจะมาเองนั่นคือความเห็นอกเห็นใจ
เจ้าค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยมันยากมากแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมารู้ไหม เกิด3อย่าง
ค่ะ
1ภาพลักษณ์3ภาพที่จะต้องสร้าง ที่ได้จากคอร์สนี้นะคือสุขภาพ
เจ้าค่ะ
คุณภาพของชีวิต
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็มิตรภาพ
เจ้าค่ะถึงแม้ไม่ได้พูดอะไรกันเลยก็มีมิตรภาพ
มิตรภาพมันจะเกิดขึ้นเลย
เจ้าค่ะ ด้วยจากการสื่อของจิตใช่ไหมเจ้าค่ะมุกเห็นในคอร์สนี้ว่าหลายคนเห็นความทุกข์เห็นชีวิตอันที่แบบว่าเป็นดั่งความจริงโดยที่ไม่ปรุงแต่งยังไงก็ขอแนะนำนะคะคุณผู้ชมถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยอยากจะให้โทรเข้ามานะคะสอบถามหรือเข้าใน
ใช่ฮะ
Facebook ของเราได้นะคะคอร์ส Format จิต Delete อารมณ์
Delete อารมณ์
ค่ะของท่านเจ้าคุณเป็นคนที่คิดค้นขึ้นมานะคะหลักสูตรนี้มีคุณค่าต่อสังคมไทยมากๆเลยนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตคุณผู้ชมเนี่ย ต้องลองนะคะที่จะมาฝึกสตินะคะ ฝึกอบรมจิตใจของเราในทุกๆวันค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเจ้าค่ะที่มาให้คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับการฝึกสติเจ้าค่ะ
เจริญพร
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
การโกหกเพื่อช่วยเหลือคนอื่นถือว่าบาปไหมจิตของเราเนี่ยมีความคิดอย่างไรถ้าหากว่าเราคิดปรารถนาดีอยากจะให้เขานี่พ้นจากความทุกข์เราก็พูดอ้อมๆได้เพื่อให้เขาเนี่ยได้สำนึกมันไม่ใช่ ถือว่าโกหกเป็นการคิดว่ากุศโลบายกันแล้วกันเหมือนกับพระพุทธเจ้าว่าไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้พอตำรวจเดินมาปั๊บ คุณเห็นคนร้ายเดินผ่านไปนี่ไหมเขาก็ก้าวมาอีกสักก้าวหนึ่งเขาบอกว่ายืนตรงนี้ไม่เห็น ถ้ายืนอยู่ที่เก่ามันเห็นเขาว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายไม่ใช่โกหกเพียงแต่เป็นกุศโลบายให้เขาพ้นทุกข์เท่านั้นเอง
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัดเข้าวัดได้บุญค่ะ
ได้เวลาเลิกงานแล้ว แต่งานของเขายังไม่เลิก งานและชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องการความสมดุล 12 ปีมาแล้วที่ชายคนนี้เป็นครูจิตอาสากศน.โดยไม่รับเงินค่าสอน
เอามารวมกัน แสดงว่าครูต้องแรงเงาตรงไหน พลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเรา ถ้าเราส่งต่อพลังความดีกับผู้อื่น พลังความดีนั้นจะยิ่งใหญ่และยั่งยืน
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะก็คือม้าที่พาเจ้าชายสิทธัตถะไปทรงออกผนวดชื่อว่าอะไรค่ะถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะสามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะเพราะเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะโสพลมอบให้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมุกเชื่อเลยค่ะว่าหลากหลายคนได้ประโยชน์นะคะจากการสนทนาธรรมนะคะแล้ววันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะนำไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะเพราะว่าสตินะคะเราจะต้องฝึกทุกลมหายใจเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีสติเนี่ยปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะไข่มุกมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะมาแนะนำค่ะก็คือการจัดทำนะคะพิมพ์พจนานุกรมบาลีไทยนะคะทาง wat praram9 กาญจนาภิเษกและท่านปิยะโสพลนะคะจะจัดส่งนะคะพจนานุกรมนี้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะไปให้พระนะคะแล้วก็สามเณรทุกๆท่านนะคะท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับพวกเราได้นะคะตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาได้นะคะผ่าน Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญาหรือว่าทาง YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ